หนึ่งสองสาม
อุ้ยน่า
Nomnaem Channel ว่าซานว่าซานลุยเลย
ให้เอิ้นแนมมาให้เอิ้นแนมมาให้
วีกองทุนยังนี่เขาเอิ้น
แล้ว
ละ
บ่แม่นเป็นเศษหลายๆอันเลย
เอา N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 
ยังใจเย็นใจเย็น
น้องก้าน น้องก้านก็แบบ
ได้แล้ววันนั้นหนูอยากได้มากเลย
เอาขึ้นไปอยากได้ของน้องเขาเอานี่คุณเว้ยมันไหนยังเหรอ ข้างในซีเค้กเขาสิเต้นให้เบิ่ง
เดี๋ยวมาลุ้น
ข้างในซีเค้กเขาสิเต้นให้เบิ่ง
ได้อีหยังนี่ได้อีหยังนี่
เปิดพร้อมกันเด้อ
มามา
เปิดพร้อมกัน
ข้างในซีเค้กเขาสิเต้นให้เบิ่ง
เบิ้งเล็กเด้อเอามาเด้อเปิดพร้อมกันเปิดพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
คนไหนที่ว่าอุ้ยน่า
เขาเอ่ยชื่อยังวะ ค่อยได้มากันนี่พอดีเดี๋ยวขอสิไปหอยกับเจ
คนละเอียงนี่แม่แม่
หยุดหยุด
หยุดหยุด
ข้างในเอียง คนละเอียงนี่เอือ
อุ้ยคือเล็กเลย เพื่อเล็กเลยนี่พี่น้องตรงนี้มันได้อันนี้เนาะเป็นฟักทองเนาะมักอื้อบ้านเฮาเอิ้นมักอื้อ
น้องมักทานนี่
อีหยังอันนี้ ได้โตอีหยังอันนี้
ได้
เด้
เขาจะมีได้อีหยัง
จะแม่นคือสะแหม่
โตคือกันเลย
แก้วไม่เอาหรอสักอันหน่อย
แก้วแก้วไปใส่พ่อกับเจ
แก้วว่า เมื่อไหร่จะโต
เมื่อไหร่จะโต เดี๋ยวใส่
พ่อแก้วได้
ไปเฮ็ดลูกอย่าไปเฮ็ดนี่จะเอาอันนั้น
เนี่ย
เฮ้ยคือคอยเลยปลา
คือกันกับตัวนี้
สีเดียวกัน
มันเป็นกระแจเหรอ
เดี๋ยวแก้วป้าไปก่อนเด้อ
นี่
นี่
เดียวไม่สนุกเลย
แก้วออกได้บ่วะ
เอาไว้เก็บเอาไว้ลองคิดอีก นี่ไง10 กิโลเอาไปแบ่งกัน
เหียนน้ำ
เอาไปขายแหละแหลงหลอบ
เอาไปกินเอง
เออฮะ
ว่าจะได้อีหยัง
ได้คือกันก็เศร้าลิง
นี่ดิ
กระต่าย
เออทะเลคือเพิ่น
เด็ก
เอาเยอะ
เอ้ยเอาจะมาเอาให้กล้องมึงไอ้ที่จะได้ยังเนี่ย
อะไรอันนั้น
กวนไม่เดี๋ยวต้อง
ยาบูบูสีจ้าจ้า
เขา ใส่อะไรอย่าง
ของเกิดอะไรฟักทอง
ฟักทองใส่ได้อันนั้นสีเผือก
เขาเห็ดถ่าเลยเห็ดถ่าสิ
เบิร์ดละบอ
เบิร์ดละบอเบิร์ดละบอ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอก่อนพอก่อน
อ้าวฉลองเรียนจบ
ใจเย็นๆ
อ้าวอันนั้น
ขอบคุณค่ะ
แบ่ง
อ๋อหยุดเอามาให้
อันนี้
โอ้ ของข่อยก็บ่มี
อันนี้ได้ของกินเยอะแล้ว
ສົມພໍ ສົມພໍພີ່ອ້ນເພິ່ນວ່າ ของตาดำแค่ส้มปลาใช่ไหม ตาดำก็บอกว่า ใช่ แค่ส้มปลาก็คุ้มแล้ว
ເອົາໄຂ ໄຂ
ເອົາ ແກະດີໆເດີ້.
ຍັງອອກຕິໄອ້ເລັກ.
ເອີ
ອັນນີ້ຕ້ອງເອົາໄວ້ໃນຖົງກ່ອນ.
ໄວ້ກ່ອນ ດີໃຈ.
ດຶງແຮງໆ ດຶງແຮງໆ ດຶງແຮງເລີຍ ນີ້
ເອົາ ມັນແກະຝັ່ງນີ້.
ດຶງແຮງໆ.
ໂອ້ ແບບນີ້ ແບບນີ້.
ອ່ະ ຖື ຖື ຖືໄວ້.
ເອົາເບິ່ງເດີ້.
ເອົາແກະພ້ອມກັນຕິ.
ມັນຈະມີກະທົງນະ.
ຂ້ອຍຊິເບິ່ງກາດເອງ ຂ້ອຍຊິເບິ່ງກາດເອງ ຂ້ອຍຊິເບິ່ງກາດ.
ເອີ
ກາດ ກາດ ເຂົາວ່າຈະເບິ່ງ ຂ້ອຍຊິເບິ່ງກາດ ເບິ່ງກາດ ເບິ່ງກາດ.
ອາເລັກກະດີກ້ອງໃນຕິ.
ອຸ້ຍ ຂ້ອຍຈັກໄດ້ສີຫຍັງເລີຍ.
ຕາຍ ເຖົ້າເລັກເບິ່ງກ່ອນອີກ ເຖົ້າເລັກ.
ເອົ້າ
ເອື້ອຍກ້າ ເອື້ອຍກ້າຊິໄດ້ສີທີ່ຂ້ອຍມັກເລີຍ.
ເອົາສີທີ່ເຈົ້າມັກ ແຕ່ມັນສີທີ່ເອື້ອຍມັກບໍ່?
ແກະ ແກະພ້ອມກັນເດີ້ພີ່ນ້ອງ ແກະພ້ອມກັນ. ໂອ້ຍ ເລັກຈັບກ້ອງຂຶ້ນ.
ອ້າວ.
ໜຶ່ງ ສອງ
ສາມ.
ສີສົ້ມໆມາກເລີຍ.
ສີອີແນມງາມ.
ສີຂຽວ.
ບໍ່ ມັນເປັນແບບ
ດຽວກ່ອນເດີ້ ຕອນນີ້ກະເຕັມກະເປົາຫັ້ນ ມັນ ກະເປົາຕອນນີ້ມັນຊິເຕັມ ມັນຊິເຕັມໝົດແລ້ວເນາະ ຕຸກກະຕາຫຼາຍແຮງໃນກະເປົາ.
ລາບູບູບໍ່ນີ້?
ແມ່ນລາບູບູ ເບິ່ງແມ່ເຮັດໜ້າເບິ່ງ ບໍ່ເຄີຍເຫັນເສຍ.
ເຮີ້ຍ ນີ້ບໍ່
ເຂົາຊິບໍ່ລັກຂອງເຮົາບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ລາວນີ້ວຸ່ນວາຍ ພາຍຖົງນຳໂຕລາບູບູນີ້ວຸ່ນວາຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຫາຊື້ກະຍາກ ຍາກແຮງ.
ມັນແພງ ແຕ່ບໍ່ວ່າຍາກແລ້ວ ມັນແພງ.
ບໍ່ແມ່ ມັນເປັນອັນນັ້ນໃດ ແບບວ່າເຈົ້າມີໂຕດຽວ ແບບວ່າ ເອີ ມັນຊຸ່ມ.
ເຈົ້າເຊື່ອບໍ່ ກ່ອງຫັ້ນເພິ່ນຊິຂໍເຈົ້າໄດ້ຫັ້ນ.
ເອົາ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອີ ขอบพระคุณพี่อ้นได้เลยเด้อ ค่ะ ถูกหวยด้วยเบอร์ แล้วก็พี่เตย พี่อาร์ตด้วยวันนี้นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ຮູ້ສຶກວ່າພີ່ເຕີຍກັບພີ່ອາດເພິ່ນມາຊື້ຕົ໋ວເບິ່ງລະຄອນລິງ ແບບ
อันนี้ของพี่แก้ว
ໂອ້ ວ້າວ
ไอ้แก้วได้อีหยัง ไอ้แก้ว
ເອົາມາເບິ່ງ ເອົາມາເບິ່ງ ເອົາມາໂຊແດ່ຕິ ແບບໃດພໍ່?
แบบเนี้ย
ເອີ ນຸ້ມ ເອີ ຄືເບົາແທ້.
ฮะ
ຄືເບົາແທ້.
ของแท้
ເອີ ຂອງແທ້ແມ່ນເບົາ.
ถ้ามันเล็กแล้วใส่ไม่ได้ทำไงอ่ะ
หาเบอร์ หาเบอร์แล้ว
อ๋อ แบบ อุ๊ย ไม่ใส่ไม่ได้อะไร
เออ
ลองใส่ดูได้ไหม
ເອີ ລອງ
สวมดูดิ ลองสวมดูดิ
แก้วลองเลย แก้ว
ลองสวมดู
ลองใส่ สวม
ໃສ່ໄປຂີ່ຍົນເປັນຫຍັງ?
ບໍ່ ລອງເດີ້ເວີຍ ລອງໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງ. ໂອ້ ພວກກັບມາແຕ່ວຽງຈັນກະໄດ້ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮງເປັນເຮງເລີຍ.
ປັງໆ.
ເອີ ເທ່ຄືຄົນຢູ່ໃຫ້ເກີບເຮີ້ຍ.
ตาดำเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากได้ให้แก้วไว้อะนะ
ลองใส่ดู
ก็เลยนี่แหละ
จะได้หรือเปล่า
ໄປຮອດອຸບົນກໍຍັງໃສ່ເກີບຖີບ ແລ້ວກໍໃສ່ລອງເທົ້າ ໃສ່ເບິ່ງເບິ່ງ.
ເອີ ເທ່ຂຶ້ນມາເລີຍ.
ເອີ
ແກ້ວເທ່ຂຶ້ນມາເລີຍເດີ.
ใส่ได้เลย
ສະມາດ.
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ลองใส่สองอัน
เราไปเที่ยววัดก็ถอดไว้หน้าวัด
หายเลยนะ หายเลย เพราะว่าเพิ่นใส่แต่เกิบสะกอ เพิ่น
เพิ่นใส่แต่เกิบซุบ แม่น
ใส่ไว้กดง่าย
โอเค เฮงๆ มันๆ เด้อ พี่อ้น
ขอบคุณหมออ้นค่ะ ขอบคุณหลายๆ ให้เฮงๆ เด้อ
เดี๋ยวๆ เบิ่ง มันมีอะไรอีกไหมนี่
มันมีการ์ด
โอ้ ทะเลเอาไปแล้วการ์ด
โอ้ ไอ้แก้วยิ้มเบิดคืนแล้ว ได้เกิบใหม่
เอาแล้วพูดใส่อย่างอื่น
ยิ้มเบิดคืนแล้วนี่
ติดกันแล้วมันออกบ่ได้
โอ้ คนละโตจ้า คนละโตว่า
เออ
แม่น
เอาแล้วบัดนี้
นอน
คนละตัวค่ะ
น้องสิลักเอาไปเลย
ของเจ้าร้ายเดี๋ยว
400 ไป
ของเจ้าร้ายเดี๋ยว ของการเอาไปเป็น 10 ตัวแล้วใส่กระเป๋า ไปแล้ว โอเค เอาพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็ เดี๋ยวอันเอื้อยตาดำกับไอ้แก้วสิไปส่งพี่ๆ ก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นเฮามีการไปกันต่อ
ไปกันต่อ
อยู่ปากซองเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันเด้อ
เดี๋ยวให้น้องแนมพาไปเลย
ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่น ว่าซั่น
ไปต่อจุ่มอีก พวกเอื้อยพวกอ้ายแล้วว่าเหมือนซื้อตั๋วมาดูละครสัตว์อะไรสักอย่างเนาะ
น่ารักน่ารัก น่ารัก
แม่น
ให้หายแล้ว
แม่น สีนี่งามเนาะ
สีสวยค่ะ
อ๋อ
เขากับเฮา อันนั้นกับเขากับกัน
แม่น
อยู่ดีมีแฮง ฟ้าใหม่ปีใหม่ให้เจ้าร่ำเจ้ารวยลูกเอ้ย มีความสุขกายสุขใจ
สีเข้มมันจะเป็นสีตักหมู
เอาแล้ว
หนูจะใส่ซองตัวไหน
เอาเลือก
เอา พ่อกับหอย
NOMNAEM Channel ว่าซั่น ว่าซั่น ลุยเลย